อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภอันเลิศและยศอันเลิศยิ่งเกินได้ไปแล้วจำเดิมแต่กาล แห่งชนทั้งหลายสองเหล่านั้นบวชแล้ว อันว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้นเรียนเอาแล้วซึ่งลัทธิเป็นเหตุรู้ของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยทั้งปวง โดยวันเล็กน้อยนั่นเทียวถามแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่าลัทธิเป็นเหตุรู้ของท่านทั้งหลายเป็นลัทธิมีประมาณเท่านี้เทียวย่อมเป็นหรือว่ามีอยู่แม้ยิ่งดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าลัทธิเป็นเหตุรู้ของเรามีประมาณเท่านี้เทียว อันว่าความรู้ทั้งปวงอันท่านทั้งหลายรู้แล้วดังนี้อันปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้ว อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นคิดแล้วว่า ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าการอยู่เพื่อพรหมจรรย์ในสำนักของอาจารย์นี้เป็นสภาพไม่มีประโยชน์ย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ออกไปแล้วเพื่ออันแสวงหาซึ่งโมกขธรรมย่อมเป็น อันว่าโมกขธรรมนั้นอันเราทั้งหลายไม่อาจเพื่ออันให้เกิดขึ้นในสำนักของอาจารย์นี้ ก็อันว่าชมพูทวีปเป็นทวีปใหญ่แลย่อมเป็นอันว่าเราทั้งหลายเที่ยวไปอยู่สู่บ้านและนิคมและชนบทและราชธานีทั้งหลายจักได้ซึ่งอาจารย์บางคน ผู้แสดงซึ่งโมกขธรรมแน่แท้ดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายย่อมกล่าวว่าอันว่าสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายผู้ฉลาดมีอยู่ในที่ใดๆดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นไปแล้วในที่นั้นๆย่อมกระทำซึ่งการสนทนาจำเดิมแต่กาลนั้น อันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นย่อมไม่อาจเพื่ออันกล่าวซึ่งปัญหาอันสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นถามแล้ว แต่ว่าอันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้น ย่อมแก้ซึ่งปัญหาของชนทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นสอบสวนแล้วซึ่ง ชมพูทวีปทั้งเส้นอย่างนี้กลับแล้วมาแล้วสู่ที่อันเป็นของตนนั่นเทียวได้กระทำแล้วซึ่งกติกาว่า แน่โกลิตะผู้สหายอันว่าเราทั้งหลายหนาอันว่าบุคคลใดย่อมถึงทัพ ซึ่งอมตะธรรมก่อนอันว่าบุคคลนั้นจงบอกแก่สหายนอกนี้ดังนี้ ครั้นเมื่อสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกระทำแล้วซึ่งกติกาอยู่อย่างนี้อันว่าพระศาสดาเสด็จถึงแล้วซึ่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ตามลำดับแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้ว ทรงรับแล้วซึ่งพระเวฬุวันประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ในกาลนั้นอันว่าพระเถระชื่อว่าอาจเชในภายในแห่งภิกษุทั้งหลายผู้นับเนื่องแล้วในพวกห้าในระหว่างแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย61ผู้อันพระศาสดาทรงส่งไปแล้วเพื่ออันประกาศซึ่งพระคุณแห่งหมวดสามแห่งรัตนะ ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปสู่ที่จาริกเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนมากดังนี้เป็นต้นกับเฉพาะแล้วมาแล้ว สู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ถือเอาแล้วซึ่งบาตรและจีวรได้เข้าไปแล้วสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์เพื่อก้อนข้าวในเวลาเช้าเที่ยวในวันใหม่ ในสมัยนั้นอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะกระทำแล้วซึ่งกิจด้วยภัตในเวลาเช้าเที่ยว ไปอยู่สู่อารามของปริพาชกเห็นแล้วซึ่งพระเถระคิดแล้วว่า